หลวงพี่หลวงพี่ได้มีโอกาสไปที่วัดป่าวิเวกธรรมนะ วัดพระอาจารย์ยุทธวัดหลวงปู่เจนะ เอ่อหลวงพี่ก็เลย ได้เหรียญ เหรียญมนต์พระกาฬ นะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่เจ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะ หลวงพี่หลวงพี่พาดู เหรียญ เหรียญ ของหลวงปู่เจนะ เป็น มนต์พระกาฬนะ มนต์พระกาฬ หลวงปู่เจบุญมากตปุญโญ วัดป่าวิเวกธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ นะ มนต์พระกาฬ พระกาฬ หมายถึง มหาการเทวาธิราชหรือไม่ นะ มนต์พระกาฬมหามหาการเทวาธิราชหรือไม่ นะ ตามความคิดของของหลวงพี่นะ มหาการเทวาธิราช มี มีสององค์ นะมีสององค์ องค์ที่หนึ่งก็คือพระศิวะเจ้า องค์ที่สองก็คือหนุมานซึ่งเป็นปางที่สิบเอ็ดของพระศิวะนะ นะ นี่นะ เหรียญจะเป็นแบบนี้นะ เหรียญจะเป็นแบบนี้ ปู่เจ หลวงปู่บุญมา หลวงปู่บุญมากตปุญโญนะ เหรียญจะเป็นแบบนี้ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เป็นหนุมาน นะ มนต์พระกาฬ มนต์พระกาฬนะ ส่วนของไอ้ปากเบอร์เป็นพรพระกาฬ นะ ของไอ้ปากเบอร์ก็จะเป็นพรพระกาฬ ของหลวงปู่เจก็จะเป็นมนต์พระกาฬนะ มนต์พระกาฬ สีเหลืองก็มี สีเหลือง มือหลวงพี่ดิ้นนะกระดุกกระดิกนะ หลวงปู่เจ วัดป่าวิเวกธรรม นะ ตำบลตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะ หลวงปู่เจบุญมากตปุญโญนะ อันนี้คือด้านหลัง นะเป็นหนุมาน เป็นพระกาฬ นะเป็นพระกาฬหนุมาน หลวงพี่ไป เช่ามาสาม สามเหรียญนะ เช่ามาสามเหรียญ ซีนจะเป็นเป็นเป็นแบบนี้ซีน ซีนจะเป็นแบบนี้ ลิงลิงก็อย่างนี้แหละกระดุกกระดิกนะ ลิงก็กระดุกกระดิกนะ